อ่ะสวัสดีครับทุกคนคลิปที่แล้วนะครับเราได้รีวิวสระแล้วก็เล่นน้ำกันไปแล้วนะครับแล้วคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวพี่นุจะมาทำตามสัญญาก็คือเดี๋ยวพี่นุจะมาใช้ชีวิตอยู่ในสระหนึ่งคืน สิบสอง ชั่วโมงทำไมไม่ทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือบางทีก็ไม่ได้ว่างทั้งวันไงก็ว่างช่วงกลางคืนเนี่ยเออแล้วก็กลางวันมันก็ร้อนด้วยนะครับแต่ว่าคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนแบบฝนตกอีกแล้วคือฝนตกเนี่ยมันก็จะทำคลิปยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้นะครับจะไปจับอึ่งทุกคลิปเนี่ยมันก็จะไม่มีคนดูนะโอเคคลิปนี้ก็เลยจะมาใช้ชีวิตอยู่ในสระนี้จะใช้ชีวิตยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คืออ่าเราจะมีอ่ะผู้ช่วยหน่อยครับผู้ช่วยผู้ช่วยมางี้อ่าเดี๋ยวพี่นุจะมีที่นอนนะเป็นที่นอนเป่าลมหนึ่งคืน
นี่ที่นอน
นะครับแล้วลูกคุ้มไปไหนเพื่อนเราอะ
โอ้โหอย่าพูดว่ะ
เอามันมากำแพงเนี่ยเหรอ
มาแล้ว
มาแล้วเราไปไหน
นู่นน่ะแถวนู่นน่ะ
เอาเหรอ
ที่ชอบ
เออ
บอกเมียบอกมาทำคลิป
บอกเมียบอกมาทำคลิป ชิ้นแรกนะครับที่จะใช้ในการเอาชีวิตรอดในคืนนี้ที่นอนเป่าลมอ่านี่เลย โอเค น่าจะนอนได้สบายๆนะครับใช้ได้เลยแหละเดี๋ยวพี่นุลองขึ้นให้ดูก่อนแล้วกันอันนี้เราเคยเอาไปลอยน้ำแล้วแต่จะเป็นอันเล็กกว่านี้เดี๋ยวมาดูว่ามันรับน้ำหนักพี่นุไหวไหม อ่าพี่ต้นช่วยจับไปนิดนึง
โดดเลยดิ
มันจะกลับตัวยากเดี๋ยวหงายหงายไปเลย เลยปุ๊บ เฮ้ยโอ้โห ไม่น่าเลย ลงแรงไปนิดครับก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้านอนแบบนี้ทั้งคืนยุงอาจจะกัดเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับเอากูขึ้นก่อนเอากูขึ้นก่อนเอากูขึ้นก่อน <laughs> กูลงแรงให้น้ำเปียกทำไมวะเนี่ย อ่ารู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ลมมันยังอ่อนไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเติมลมเข้าไปครับ พอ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  โอเค
เรียบร้อย
นี่นะครับโหแข็งแข็งดีกว่าเก่าเยอะมีที่นอนแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใช้นี่เลย
หลังคา
อ่าเราต้องมีหลังคาก็คือเราจะกางเต็นท์นอนในน้ำกันเลยนะครับพี่เติ้ลช่วยหน่อย นี่ไอ้วางวางวางให้ดีเลย เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
เลยเลยฝั่งนี้เลย
เลยป่ะเลยป่ะได้ไหม
ได้
โอเคครับทุกคนนี่เลยก็คือจะมีเบาะนะครับแล้วก็มีเต็นท์อยู่ข้างบนนะครับมันก็จะลอยน้ำได้ในลักษณะนี้มีเต็นท์ก็ช่วยให้กันยุงกันแมลงไม่ให้เราโดนสัตว์มาหรือแมลงต่อยก็คือจะได้เอาชีวิตรอดในคืนนี้อย่างสบายๆหน่อยแล้วก็อุปกรณ์ต่อไปนะครับอุปกรณ์ที่จะเอาชีวิตรอดนี้ก็คือนี่ขาดไม่ได้มันก็ต้องมีไม้พายด้วยพอคืนนี้พี่นุเข้าไปแล้วเนี่ยพี่เติ้ลกับพี่โยก็จะกลับไปนอนเหลือพี่นุคนเดียวนะครับดังนั้นพี่นุจะต้องใช้ไม้พายในการช่วยเหลือตัวเองเวลาจะ
ครับ ใช้ไม้พายช่วยเหลือตัวเองเหรอวะ
อันนั้นมาช่วยตัวเอง <laughs> แต่พี่นุจะลงจากสระอีกทีคือตอนเช้าเลยให้ครบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวตอนเช้าน่าจะกินข้าวในสระเลย
ตอนเช้านะ
เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มดึกไปนิดก็คือประมาณสามทุ่มเราจะต้องออกจากสระเนี่ยประมาณเก้าโมงเช้า เจ็ดแปดโมงพี่นุหิวข้าวแล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะมีหมอน นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นถุงนอน
ถุงนอน
ที่เราเอาไปออกทริปกันนะครับต่อไปอุปกรณ์ของพี่นุก็จะเป็นของกินครับ ของกินก็อันนี้ไม่มีงบไม่มีอะไรพี่นุเตรียมมาเองเลยก็คือเผื่อหิวนะครับก็มีขนมปังขนมแล้วก็น้ำอีกหนึ่งขวดเดี๋ยวพี่นุใส่ไปเลยข้างบนนะครับ
เข้าห้องน้ำไง
เข้าห้องน้ำก็จะเข้าก่อนตอนนี้เลยแต่ตอนนี้ไม่ปวดอุ้ยเดี๋ยวขนมมาใส่นี่ไว้ดีกว่า นี่ อ่ะ
ถุงยางเอ๊ะ <laughs> ลอยน้ำมานี่กูยื่นให้นี่ถุงยางชีพเลย
แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟนะครับเดี๋ยวพี่นุจะมีกล้องด้วยเอาไว้ถ่ายตอนที่พี่นุอยู่ข้างในเต็นท์นั้นนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถืออันนี้ก็จะต้องติดไปด้วยนะครับเอาล่ะครับเดี๋ยวพี่นุจะเข้าไปแล้วนะครับสิบสองชั่วโมงพี่นุจะอยู่ในนี้นะครับขอไลค์เลยแล้วกันถ้าคลิปนี้นะครับถึง สามหมื่น ไลค์นะครับพี่นุจะซื้อชุดอย่างนี้นะครับมีเต็นท์แล้วก็ที่นอนแบบนี้นะครับให้ทีมงานนะครับทั้งหมดนะฮะจะมีพี่เติ้ลพี่นุคุงพี่โยเนี่ยไปทำหมู่บ้านลอยน้ำในแม่น้ำปิงเลยจะมีชุดอย่างนี้อยู่ในแม่น้ำปิงสี่ชุดขอ สามหมื่นไลค์แล้วกัน
สามหมื่น
สามหมื่น ไลค์กดกันเข้ามาเราจะเอาชุดนี้ไปลอยที่แม่น้ำปิง
ครับ
เอออันนี้พี่นุคนเดียวเพราะว่าสระนี้มันลงเนี่ยแค่เต็นท์เดียวนะครับไม่สามารถลงสองเต็นท์หรืออะไรได้ถ้าลงสองเต็นท์ก็คือขยับไม่ได้เลยอ่ะเรามาดูรอบๆกันก่อนนะครับระยะของสระเนี่ยถ้าที่นอนไปถึงสุดตรงนู้นก็ยังมีช่องว่างตรงนี้ได้อยู่
นอนดิ้นได้ไหม
นอนดิ้นก็ไม่รู้เหมือนกันข้างหลังระยะไกลไหมพี่จะลองดันมาให้สุดเลย
ไกลไกลไกล
โอ้ไกลอยู่
นี่ปูเสือได้นะข้างหน้า
เออจริงๆถ้ามีเบาะอันเล็กนะมันลงได้อีกอันนะเติ้ลลองเอาลงลงลงหน่อยระวังระวังนี่อันนี้เบาะอันเล็กที่เราไปลอยล่องแก่งมา ถือว่าลอยเป็นเพื่อนกันได้นะแต่ว่าอันนี้จะวางเต็นท์ไม่ได้ถ้าคนตัวเล็กได้นะอย่างพี่โยเนี่ยอย่างพี่โยได้อ่ะโอเคแต่วันนี้พี่นุลอยคนเดียวก่อนเอาขึ้นมาครับตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวตอนเช้าพี่นุจะกินข้าวที่นี่แล้วก็อาบน้ำที่นี่ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยว
ได้ ได้ได้
ขอเข้านอนเลยแล้วกันเดี๋ยวจะพาไปดูในเต็นท์บรรยากาศเป็นยังไงเอาพี่เติ้ลช่วยจับนิดนึง
แต่แต่ไม่ค่อยร้อนนะวันนี้นะ
ไม่ร้อนแล้วเราอยู่ในน้ำอยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าเต็นท์กันแล้วนะครับนี่ดูในเต็นท์ก่อนนะครับ นี่ กว้างนะครับ ปาพี่เติ้ลถือก่อนเดี๋ยวพี่นุจะเข้าไปแล้วผ้านี่หลบๆก่อน โอเคครับตอนนี้ฝนก็เริ่มตกด้วยนะครับอ๋อน่าจะต้องนอนเนาะเพราะเมื่อกี้
หงายหลังหงายหลัง
เมื่อกี้ลงอย่างนั้นแล้วมันมันรู้สึกว่าน้ำมันเข้าไงเราไม่อยากเปียกอีกแล้วไง เอาละครับเดี๋ยวพี่นุจะ เข้าไปก่อนอึ๊บ โอเค โอเคไม่เปียกไม่เปียกตอนนี้นะครับพี่นุก็เข้ามาอยู่ในเต็นท์ลอยน้ำแล้วนะครับถือว่านุ่มเลยนะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในเต็นท์กันสักนิดนึงนะครับกว้างนะเฮ้ยนอนสองคนบางที balance เลยนะ
เฮ้ย
ไม่แน่
ปิมปิม
อ่าแต่ว่าถ้าอยากดูหลายๆคนเดี๋ยวขอสามหมื่นไลค์ไปดูที่แม่น้ำปิงกัน
ไหนโยนลองเข้าไปดิ
เฮ้ยแมวอะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้อาบน้ำพี่โยยังไม่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวพี่นุลองทำท่านอนก่อนแล้วกันนะอ่า โอเคครับ
โอ้ฝนตกด้วยหลับสบายอะคืนนี้
เออฝนตกด้วยอะตอนนี้พี่นุนอนแล้วครับทุกคน
เปิดประทุนไหมเปิดได้นะ
น่าจะเปิดตะข่ายไว้แต่เดี๋ยวเราลองเอาชีวิตรอดเผื่อเพื่อนไม่อยู่ก่อนว่าเราจะทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวลองผลักพี่นุออกมาไกลๆเลย นะครับ ผลักพี่นุออกมา นี่ครับพี่นุจะใช้ไม้พายในการช่วยเหลือตัวเองอ่า
นี่นะอยู่บนน้ำด้วยนะ
เอ้ยเอ้ยได้อยู่นะมันจะกลับหัวไม่ได้นะครับมันก็จะอยู่ได้ประมาณนี้เนาะพี่หญิงมาทำกับข้าวเนี่ยพี่นุก็น่าจะเห็นนะครับแล้วก็บอกให้พี่หญิงเอาข้าวมาให้กินได้นะครับก่อนนอนเดี๋ยวพี่นุจะ กินขนมปังสักชิ้นหนึ่งครับรู้สึกหิว นะครับ
เฮ้ยทำไมเป็นสีอ่ะนะ
เอาไหม
ขนมปังอะไรอ่ะ
ลองไหม
ขนมปังอะไรวะ
อ่ะพี่เติ้ลนี่ไม่ได้เลยนะครับของกินนี่เรื่องกินนี่ไม่ได้เลยนะครับคือขนาดไม่อยู่ในคลิปด้วยนะเนี่ย ในกล้องน่าจะได้ยินเสียงฝนอยู่เนาะ
ได้ยิน
ฝนตกครับตอนนี้เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวพี่เติ้ลกินหมด เอาละครับเดี๋ยวพี่นุจะนอนแล้วพี่เติ้ลกับพี่โยเดี๋ยวก็เขาก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่นุจะเปิดไว้ก่อนเนาะเพราะมันร้อนมากเลยเฮ้ยเอาจริงๆมันร้อนว่ะเติ้ล
ฮะ
ร้อนว่ะร้อนร้อนว่ะ ถือว่าร้อนเลยครับแล้วฝนตกเสียงดังมากบนหลังคา
เฮ้ยกูมีพัดลมนี่
เออว่ะ เออว่ะมันร้อนอ่ะอยากได้พัดลมอ่ะพี่โยรู้พี่โยครับขอพัดลมครับก่อนที่พี่โยจะไปเพราะพี่นุน่าจะร้อนมากมันไม่ได้เย็นอย่างที่คิดเลยครับ
โอเคพี่เดี๋ยวไปเอาให้
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โยไปเอาให้ครับพัดลม
A few moments later.
อ่าตอนนี้เหมือนพัดลมพี่นุจะมาแล้วนะครับเดี๋ยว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 
มามา
โอ๊ยไม่ต้องพายว่ะแค่ขยับมันก็ไปแล้วอ่ะ อ่า ได้แล้วครับพัดลมน่าจะ
แต่เต้น
น่าจะเย็นขึ้นนะครับเดี๋ยวลองเปิดก่อน อุ้ย อุ้ยเย็นเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป่ากลิ่นออกไปก่อน
กินอับกินอับ
ตดกินตด
กินตด
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่นุก็ได้พัดลมมาเพิ่มหนึ่งตัวช่วยให้เย็นขึ้นเยอะแต่ห้ามจมน้ำเด็ดขาดเพราะมันเป็นเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าพังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตั้งไว้มุมนี้ตอนนี้พี่นุก็จะหลับอย่างสบายแล้วครับเอากล้องตั้งไว้บนโต๊ะให้แบตหมดไปเลยแล้วโยกับเติ้ลก็ไปเลยปิดไฟให้แค่นั้นแหละให้มันเห็นแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
ไปแล้วพี่
โอเคครับ โอเค
ไป ถูกไปนะ
ปิดไฟด้วยเออปิดไฟเลยทุกคนตอนนี้นะครับพี่นุก็อยู่ในเต็นท์แล้วนะครับพี่โยกับพี่เติ้ลก็กำลังจะกลับบ้านนะครับก็ตอนนี้มีพัดลมแล้วสบายๆถ้าจะหลับน่าจะต้องเอาตัวตะข่ายลงนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หลับก็นอนเล่นแบบนี้ไปก่อนหรือถ้าไม่มียุงเราก็อาจจะไม่ปิดเลยกล้องตัวนู้นก็ตั้งไว้แล้วเดี๋ยวพี่นุขอปิดกล้องตัวนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวขอนอนเลยแล้วครับ อ่า ทุกคนครับมันว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเช้าแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขอดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าเหมือนมีแสงพระอาทิตย์ส่องมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบแปดโมงเช้าแล้วนะครับ โอ้ พัดลมของเราที่เปิดไว้เมื่อคืนนี้เหมือนแบตมันจะหมดแล้วอ๋อยังติดอยู่แบตใกล้หมดแล้วทุกคนมันเปิดไว้ทั้งคืนเลยนะครับนี่กดก็คือติดแล้วก็ดับแล้วแบตอ่อนแล้วนะครับนู่นนะครับ เหมือนมีเสียงตรงในครัวนะครับแม่พี่นุกับพี่หญิงก็น่าจะทำกับข้าวแล้วนะครับก็เดี๋ยวตอนเช้านะครับเราจะมีกิจกรรมอีกนะครับก็คือเดี๋ยวพี่นุจะให้พี่หญิงเอาข้าวมาให้กินที่สระน้ำเลยนะครับมันจะได้แบบทำกิจกรรมให้ครบ สิบสอง ชั่วโมงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันในสระ ตอนปิดท้ายนะครับตื่นนอนมาก็ปกติเหมือนตอนนอนนะครับไม่มีอะไรแต่รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้เราจะปล่อยให้ยุงเข้ามาได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศข้างนอกกันสักนิดนึงนะครับ โอ้ เช้าแล้วนะครับก็เดี๋ยว พี่นุจะให้พี่หญิงนะครับทำกับข้าวมาให้นะครับเอามาให้ที่สระน้ำขอเป็นแบบอาหารลอยน้ำแบบโรงแรมได้ไหม เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงนะฮะแล้วเรามากินข้าวด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราเอาขนมที่ซื้อมาเมื่อคืนนะฮะให้พี่หญิงไปจัดเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะไออาหารลอยน้ำภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรวะ floating floating เออนั่นแหละเหมือนเหมือนตามรีสอร์ทอะจัดมาให้หน่อยตอนนี้ก็มันไปไหนไม่ได้นอกจากอยู่ในเต็นท์นะครับจนกว่าจะครบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับโอ้วันนี้ก็ยังครึ้มอยู่เลยอะอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ไม้พายอุ้ยเฮ้ยน้ำมาได้ไงอะ เดี๋ยวนี่นะครับเหมือนน้ำมันเข้ามานะครับ มันก็ไม่น่าจะเข้ามานะ เดี๋ยวเราจะลอง พายแพของเรานะครับเข้าไปเดี๋ยวเราจะแปรงฟันกันก่อนนะครับ อ่าน้องภูมิเพิ่งเห็นนะครับว่าพ่ออยู่ในเต็นท์นะครับ อ่าพ่ออยู่บนแพนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการล้างหน้ากันอ่าถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยว
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยมา
ให้เต็มน้ำก่อนเนาะ
ไม่ไม่ยังไม่เติมเดี๋ยวพ่อต้องแปรงฟันก่อน พ่อต้องแปรงข้างนอกไม่งั้นน้ำฟันมันจะเข้ามาข้างใน แม้แต่ว่าแปรงฟันเนี่ยพี่นุก็อยู่ในสระนะครับยังไม่ออกจากสระจนกว่าจะครบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับแปรงฟันเรียบร้อยต่อไปก็จะกินอาหารได้นะครับก็เดี๋ยวให้พี่หญิงนะครับเอาอาหารมาให้เลยที่ให้เตรียมไว้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะรอรับอาหารนะครับ
A few moments later.
อ่าตอนนี้นะครับพี่หญิงก็เตรียมอาหารมาให้แล้วนะครับ โอ้โหดูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับมีมาม่าเกาหลีน้ำส้มมีกล้วยมีแห้วด้วยกินแห้วแต่เช้าเลยแล้วก็มีขนมครัวซองกับเลนะครับมาเดี๋ยวพี่นุจะกินเลยนะครับต้องให้พี่หญิงช่วยถ่ายมุมนี้นิดนึงอ่าโอเคมาเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยตอนเช้าโอ้โหอาหารลอยน้ำนะครับใครไปรีสอร์ทไปโรงแรมต้องเคยเจอนี่เขาต้องถ่ายรูปแบบเที่ยวทิปเที่ยวทิป <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องเที่ยวทิปครับอ่า เดี๋ยวลองชิมก่อนเลย อันนี้ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดเผ็ดคูณสองเลยนะ
อันนี้นะ
หยิบมาผิด
เออเผ็ดแล้วว่ะเริ่มเผ็ดแล้วว่ะเผ็ดแต่ตอนเช้านี่ปวดท้องมะเนี่ย อืม โอ้ยอร่อยนะครับแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะกินหัวซองบ้างนะนี่นะครับ อืม อร่อย มีอะไรก่อน
ส้มส้ม
อือหือ ยังไม่หมดเหลือเยอะต่อไปเป็นกินกล้วยนะครับเราต้องใช้มีดในการปอกเวลากินกล้วยนี่ง่ายมากอ่ะดูวิธีปอกกล้วยไปนะครับนี่ นี่นะ เป็นไง อืม อือหือมันบ้างพอปอกเสร็จมันก็จะหน้าตาน่ากินแบบนี้นะครับ <laughs> นี่สบายสบาย อ่า อ่าทุกคนตอนนี้ก็กินอาหารไปแล้วเดี๋ยวพี่นุจะลงไปเล่นน้ำด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆของวันนี้แล้วนะครับนี่มันเก้าโมงแล้วครบสิบสองชั่วโมงแล้วลงไปนี่จะคว่ำหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวจับไปให้
อ่ะลงไปเลย เหยียบไปเลยครับ ไหนๆก็ช่วงท้ายแล้วเอ้ย น้ำโคตรเย็นนะ ลงมานี่คือหนาวมากน้ำเย็นมากทุกคน เอา น้ำหมดมาม่าเผ็ดยังไม่หมดหลังจากคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้พี่นุทำอะไรในสระอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามานะครับคลิปนี้ถึง สามหมื่น ไลค์นะครับเราจะทำแพอย่างนี้นะครับประมาณ สี่ห้า อันแล้วไปลอยพร้อมกันในแม่น้ำนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้พี่นุก็ครบ สิบสอง ชั่วโมง ภูมิใจมากนะครับที่ทำได้นะครับอยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันมานะช่วยกัน create ได้เลยถ้าเกิดว่าทำได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับไปคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ